สวัสดีค่ะ วันนี้ครูน้ำมีคำชมง่ายๆนะคะ เอามาให้ลองฝึกพูดกันนะคะ แล้วก็ลองเอาไปใช้ให้ติดปากนะคะ อาจจะเลือกใช้คำใดคำหนึ่งที่เราชอบที่เราถนัดก่อนก็ได้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่ามีคำว่าอะไรบ้าง คำแรกนะคะคำว่า well done well done ก็คือทำได้ดีมากเลยนะคะ ฝึกพูดเอาไว้นะคะ หรือว่าจะเป็น you did good you did good ก็คือคุณทำได้ดีนะ หรือ you done well you've done well ก็คือทำได้ดีเหมือนกันนะคะ หรือว่าจะเป็น good job good job นะคะ หรือจะเป็น you did great you did great หรือเป็นคำสั้นๆนะคะ เช่นคำว่า awesome awesome นะคะ หรืออาจจะบอกว่า I'm so proud of you ฉันภูมิใจในตัวคุณมากเลย หรือว่าแม่ภูมิใจในตัวลูกมากเลยนะคะ เป็นยังไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ภาษาอังกฤษก็ลองฝึกใช้บ่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็จะเก่งเอง แล้วชอบคำชมคำไหนก็ลองคอมเมนต์มาให้ครูน้ำดูบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนแล้วค่ะ บาย